สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา นำเสนอการเลี่ยมแบบทับหูเหรียญนะครับแบบทับหูเหรียญ เป็นเหรียญทรงกลมนะครับซึ่งผมจะเลี่ยมทับนะครับทับหูเลยนะครับ บล็อกก็จะเป็นทรงกลมนะครับอันนี้ใช้แกน 2.5 มิล 2.5 มิล ทีนี้ ในการเลี่ยมอันนี้ผมเช็ดไว้รอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมเช็ดไว้รอบหนึ่งแล้ว นะครับ ขอเล็งอันนี้ก่อนนะ ผมเช็ดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเช็ดแล้วก็เป่าแล้วล่ะ เดี๋ยวผม เล็งให้ตรงนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือผมเล็งตรงแล้วนะครับมันก็จะทับหูเหรียญใช่ไหมครับทับหูเหรียญ ในการเลี่ยมลักษณะนี้หลายๆท่านนะครับก็จะกังวลว่าน้ำยามันจะเข้าหูเหรียญไหมนะครับเข้านะครับ ต้องเข้าแหละครับนิดๆหน่อยๆยังไงก็ต้องโดนนะครับ แต่ เพียงแต่ว่า เราอย่าให้น้ำยาไปขังนะครับไปขังไว้ที่หูนะครับ โดยส่วนตัวนั้นผมก็จะ ในส่วนหูนั้นผมจะทำให้มันไม่ฟิตนะครับ ก็คือไม่ให้มันฟิตจนเกินไปนะครับ คือให้มันเป็นช่องนิดๆนิดนึงนะครับน้ำยามันก็จะไปหยุด มันก็จะไม่ไหลต่อไปนะครับ วิธีการเดินนะครับผมก็จะเดินปกตินะครับ ผมก็เดินปกตินะครับ น้ำยามันก็จะโค้งนะครับมันก็จะโค้ง มันก็จะไหลโค้งขึ้นไปนะครับเราช่วยมือหนีบช่วยมือบีบไปด้วยนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยครับน้ำยาโดนนะครับน้ำยาโดนนะครับโดนขอบนะครับแต่ว่ามันจะไม่เข้าไปขังในหูเหรียญนะครับ น้ำยาไม่ได้ขังนะครับ จะโดนขอบหูนิดๆนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่ามันจะไม่ไหลเข้าไปนะครับไม่ไหลเข้าไปโดนข้างนอกนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะครับ นี่ก็ทิ้งไว้สัก 1-2 นาทีนะครับ แล้วเราก็เดินฝั่งต่อไปเดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอไว้นะครับแล้วจะมาเดินข้างหลังให้ชมอีกนะครับ ทีนี้เรามาต่อ ด้านหลังนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้2 นาทีนะครับ2 นาทีแล้วก็ ผมเป่าเรียบร้อยนะครับผมเช็ดล้างเป่าเรียบร้อยนะครับ ประกบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เล็ง ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ โดยการเล็งนะครับให้มันตรงผมจะใช้คลิปที่ใหญ่แล้วก็หนีบให้สุดอย่างนี้นะครับ หนีบแบบนี้นะแล้วก็มาเล็งนะครับ โอเคตรงแล้วนะครับ แล้วก็เล็งไปด้านบนนะครับบนตรงกัน ซ้ายขวาตรงกันก็คือจบครับ ทีนี้เดินนะครับเดิน ด้านหลังนะครับด้านหลังนั้นจะ ถ้าทำไม่ดีนะครับน้ำยามันก็จะลงขังนะครับมันจะลงขังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใน ด้านนี้นะครับเราก็ต้องเดิน ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมจะเดินจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ ผมจะปล่อยน้ำยาอย่างนี้นะครับ มันก็จะไปแค่ เกือบชนนะครับแต่ว่ายังไม่ชนนะครับ ผมจะใช้มือนะครับ บีบช่วยบีบไว้นิดนึงนะครับแล้วก็เติมครับ นะครับบีบเลยทีนี้นะครับบีบแน่นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ดูว่าเต็มเต็มนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือวิธีการนะครับน้ำยามันก็จะไม่ไหลลงนะครับมันจะไม่ได้ไหลลงนะเพราะว่าเราใช้มือบีบนะครับมันก็จะ ดันออกไปข้างนอกนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ